โอ๊ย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  นี่ที่ไหนเองเนี่ย โอ๊ย เออฉัน อยู่ที่ไหนวะเนี่ย อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่อง เบนด้านะครับ วันนี้คือเราไม่ได้มาเอาชีวิตรอดนะครับวันนี้ผมจะ มาเอาชีวิตรอดเหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่ใช่เอาชีวิตรอดสามสิบวันอันนี้เอาชีวิตรอดแค่หนึ่งแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอ เอาประมาณ เอาประมาณยี่สิบวันก็แล้วกัน หนึ่งสิบ อี พี ยี่สิบวันสิบ อี พี โอเคยี่สิบวันสิบ อี พี มันจะต่อยกูเลยนะไอ้ซอมบี้มันตายไป อย่างแรกเราก็ต้องตัดไม้กันก่อน ตัดไม้เพื่อที่จะไปสร้างบ้านหรือว่าจะไปทำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นเอาชีวิตรอดก็แล้วกันเออไม่ใช่เอาประมาณ เที่ยงนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้กี่โมงเนี่ย สิบโมง อีกนิดอีกนิดเดียว โอเคมีซอมบี้หนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน เอ้ย อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เอ้ย มีคำโค้ดเด็ดใหม่เหรอ มันจะเป็นคฤหาสน์นะคฤหาสน์บ้านต้นไม้อ่ะ เอ๊ะไม่ครับโค้ดเด็ดใหม่แล้วเหรอ เอ้าเพิ่งรู้ โอ้มีคฤหาสน์ใหม่ มาด้วย มีอะไรข้างบนไหมมีอะไรข้างบนบ้างไหม อ๋อก็เป็นของเหมือนบ้านเลยแหละงั้นขออยู่ก็แล้วกันไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันไม่ครับสร้างโอ้โหมีปล่องไฟด้วย ตรงเข้าไปใต้นี้มีอะไรไหมอ๋อมีแค่ปล่องไฟเห็นแล้ว แล้วข้างล่างยังไม่ได้สำรวจเลยสำรวจจากข้างบน โอ้โห เนี่ยผมใส่ตรงนี้มาแล้วเนี่ยตรงนี้มันคือห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไร ห้องสัตว์โอ้โห ไม่ครับเขาทำดีชิบหาย โอ้โหนี่นี่นี่มีต้นไอ้นี่ด้วย เหมือนเขาเป็นคน ปลูกนะ ปลูกอ่ะเออนี่มีอ้อยด้วยไม่รู้เหมือนกัน ใครใครปลูกไว้เออแม่ครับเขาปลูกไว้หรือเปล่านะครับอัปเดตใหม่ ไปไปสำรวจในบ้านต่อสำรวจในบ้านยังไม่ครบเลย โคมไฟนี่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 เป็นที่จุดฟักเลยเนี่ยเหมือนหมู่บ้านวีเลเจอร์เลยอะแต่มันอัปเดตใหม่อะ จริงๆนะ อันนี้คือเอาจริงนะ โอ้โหพอขึ้นมาอ่ะ โอ้โหมีอะไรอีกเนี่ยในนี้มีอะไรไหม โอ้ที่เลี้ยงสัตว์ เราเห็นเต่า ปิ้ว โอ้โหมีพืชด้วยโอ้โห มันอาจจะเต็มเหรอไหมครับนี่มีเต่าเลี้ยงด้วย โอ้โหแล้วประเด็นคือมันเป็นแบบเหมือนหมู่บ้านวิลเลจเยอะมาก ไม่มีใครใช้ ไปขึ้นไปข้างบนต่อบนนี้มีอะไรเนี่ย เอ๊ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด มันไม่มีอะไรหรอ โอ้ ข้างบนบ้านโอ้โห แม่ค้าเขาตกแต่งโคตรดีอ่ะข้างบนบ้านยังก็ต้องมีต้นไม้อ่ะโอ้โหแม่ค้าเขาตกแต่งโคตรดี มันมันเริ่มไม่ใช่อะไรมันเริ่มไม่ใช่บ้านต้นไม้แล้วอ่ะ มันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นตึกอ่ะ เออตึกอ่ะตึกอาศัยให้คนอยู่อ่ะ แบบนี้เลยอ่ะมันชัดเจนเลยอ่ะตึกใหญ่ๆอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โหแม่ค้าเขาทำดีมาก โอ้โหแต่แม่ค้าพ่อบอกว่ามี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนที่จะเจอนะ เอ้าเป็นคนแรกเหรอวะเว้ยโคตรดีเลย ทุกคนไปเจอกันได้นะอันนี้คือผมไม่ได้พูดโกหกนะผมไม่ได้สร้างเองด้วยอันนี้คือเรื่องจริงนะ ผมไม่ได้สร้างเองเลย ทุกคนผมไม่ได้สร้างเองเลย อันนี้คือเรื่องจริง ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพอเข้าเซิร์ฟเวอร์มาผมก็เจอเลยเนี่ย ผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้มาเนี่ย โอ้ โห โคตรดีอ่ะ โอ้ย มีอะไรกินไหม มีอะไรกินไหม ว้าว เรื่องมันนิดเดียว โอ้ลืมเลยนี่หว่ามีเตียงนอนไปนอนดีกว่าไปโดของเอาเตียงนอนมา ว่าจะผมว่าผมอยู่ที่นี่ดีกว่าอีกนะ เอาจริงๆผมอยู่ที่นี่ดีกว่า มีศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะเจออ่ะเปิดไฟตรงนี้ก็ ก็หลับ เฮ้ยเช้าแล้ว เช้าสักที โอ้โห โคตรดีอ่ะ โคตรดีเยี่ยมอ่ะ อ่ะฆ่าตัวตายไปก่อน มันจะเกิดใหม่ที่ใหม่มาดูนี่ว่าแล้วมันจะเกิดใหม่ที่นี่ เลือดก็จะเต็มอาหาร หลอดเลือดอาหารก็จะเต็ม แต่ผมที่ผมสั่ง โอ้โห มีตรงนี้ก่อนนี่มันรวมครบชุดเลยป่ะเนี่ยแม่ครับสร้างโคตรดีอ่ะ โหแม่ครับครับผมขอบคุณคุณมากนะ ให้ผมเป็นหนึ่งในนั้น มี skeleton อยู่ข้างล่าง เออเพิ่งเห็นมันมีกระจกข้างหลังนี้แล้วปะ เอ้ายังมีก่อยไหมครับ โอ้ สร้างโคตรดีอะไรนั่นน่ะคืออะไรน่ะ เราเก็บของปะหรือว่าโรงไม้ โรงไม้โรงเก็บพวก ฟางเก็บพวกไม้อะไรแบบเนี้ยปะ คืออะไรอ่ะ โอ้โหมีน้ำบริการด้วยโคตรแจ่มอ่ะ โหโคตรดี ไป โอ้โรงไม้ก็นึกว่าโรงเก็บของ โห โรงไม้ อ้าวก็ตกเฉย คาปูชิโน่ ฆ่าตัวตายดีกว่ามานี่มา ฆ่าตัวตายดีกว่า มันคืออะไรอ่ะโรงเก็บของหรือว่าอะไรอ่ะ ก็งงเลยอ่ะ หาทางขึ้นกัน เรานี่ก็ดื้อซนเหลือเกิน ใช้อะไรต่อดี นี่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 ทางนี้ทางนี้ ว้ายไอ้บ้านี่ตก ตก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  โอเค ทางไหนต่อ นี่ ทีนี้จะทางนี้ งานบ้านเรา ไม่ใช่คฤหาสน์คฤหาสน์ของของแม่ครับที่เขาสร้าง ในนี้มีอะไรอ่ะ โอ้โห มีฟาง ก็นึกว่ามีอะไร แล้วตรงเนี้ยนี่ไงเราเก็บไม้จริงๆด้วย แล้วทำไมข้างหลังมีฟางทำไมข้างหลังมีฟาง โอ้โห โอ้โอ้ อะไรของอะไรกล่องขวานโอ้โห ครบแพ็คเลยมั้ง ไม่ค้าเขาสร้างดีจังเลยโคตรดีเลย ฆ่าตัวตาย เลื่อนเหลือน้อย ให้เลื่อนตัวเองเหลือน้อยฆ่าตัวตาย ไม่ตายตาย ให้เลื่อนเหลือ อุ้ยทาน ไม่เอาอะ ปะ ดีกว่าไปกันดีกว่าไปกันดีกว่าไปกันดีกว่า โอ้โหโอ้ ยะ อุ้ย อ๋อเต่า <laughs> ก็นึกว่าอะไร เหมือนจะมีแค่นี้นะ โหสวยใช้ได้เลยเนอะ ลีลีลี ลี ลีครับสร้างคนดีเลย โหเฮ้ย เล่นน้ำสบายใจ บอกไปได้สร้างเองด้วยนะผมอยากจะบอกให้ ลีลีลีลาลี เออผมสงสัยมานานแล้วแต่เกมเนี้ย ตอนที่ผมกำลังจะไปลงไม้อ่ะ อันนี้เขาเอาอะไรมากั้นเนี่ยทำไมเนี่ย ฮะมากั้นทำไมเนี่ยหรือว่ามันเป็นเขตอันตราย เออใช่อาจจะใช่ก็ได้ เออ งั้นเราจะไปตก เอ้า ตายเฉยจะกระโดดไปโดนน้ำซะหน่อย แต่มันไม่ โอ้โหหัวลมสุดแฟกขนาดนี้ขอไปหมดเลยได้ไหมอ่ะห้าหกอันน่ะ หกอันเนี้ยขอหมดเลยได้ไหมอ่ะเนี่ยหกอันเนี้ย เอ๊ะแล้วข้างบนนั้นมันขึ้นไปได้ไหมเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงนี้มันเป็น อะไรนั่นน่ะ ขึ้นไปได้ไหมวะ โอ้จุนโคตรคูล อ้าวเพิ่งเห็นทางนี้มันก็มีด้วยว่ะขึ้นไปไหน อ๋อขึ้นมาแล้วลืม <laughs> ลืมลืมลืมขึ้นมาแล้วโคตรสวยอะ โคตรสวยดูบรรยากาศข้างนอกดูดิโอ้โหโคตรดีอะบรรยากาศ อืมเหมาะสม เหมาะสมกับที่เนี่ย โอ้โห สามารถขึ้นมาดูบรรยากาศชมวิวได้ตรงนี้เลยนะเนี่ย เราอะ กูตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันไม่ชอบการตายวะ ถ้าอยากตายตลอดเลยทำไมเป็นไรอ่ะ เฮ้ยทำไมอยากตายตลอดเลยในเกมเนี่ยโอ้ โอ้ยเฮ้ยจะกระโดดไปไหน อุ้ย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  ตายอีกแล้ว เออ เออ ดีดียาย อยู่ไหนเออปิด ปิดอยู่ไหน ไปข้างบน บรรยากาศโคตรดีอ่ะ อุจุนโคตรคูลอุจุนไฮเอ็นโอ้โห ดูเลือดดิ จะฆ่าไก่ อุ้ย ไม่ได้ ไปตายแล้วนะ ไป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 อยู่ไหนไก่อยู่ไหนไก่ไก่ไก่ ไก่ ไม่เจอไก่แต่เจอวัวดีเหมือนกันไปฆ่าวัว ละลีละลีละ โอ้จุนโคตรคูล โอ้ยไม่ได้อยากจะลงไปนะ ลงไปฆ่าวัวนะ มันลงไปไม่ได้อะเออตอนนี้ก็ลงได้ด้วยว่ะ อียานะโอเคเลื่อนเหล็กเท่านี้ลงไปได้ลงไป ทำไมเลื่อนไม่ใช่เหลือสอง ไหนวะไอ้พวกวัวเนี่ย เอ้ยไอ้วัวเว้ยมาต่อยกันเปล่า ไม่เจอแต่ไก่ โอ้ยเจอไก่เจ๊กโอ้ โอ้ โอ้ โอ้อัปเดตใหม่ โอ้โห โอ้โหไอ้นี่ยังอยู่ อ่ะ อี พี หนึ่งก็จบลงกันแค่เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้บุย ว้าวว้าวบุยบุยคลิปนี้จบลงกันแค่ตรงนี้นะคะ